ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับพาชมบรรยากาศยามเช้าๆครับเรื่องทีมงานครับกำลังทำการบอดบอดแป๊บนึงนี่ครับ ทีมงานบ่แล้วบ่นอนเฮาครับ ในวันว่างๆครับ วันหยุดซ่อมมือเสือ ขานั่งร้านครับ สั่งซ่อมอุปกรณ์ มีสีบ่สีโอ้มีแต่สีขาวว่ะ
สีขาวก็ได้
เนาะเอามาหม้องมันพ่นทับพ่นอันนี้ไว้
แบบสีสเปรย์นะ
มีสีขาวสีดำ
สีสีขาวก็ได้อ้ายสีขาวเบิ่งง่ายแต่สีดำก็เบิ่งง่ายกว่าเดะสีดำเบิ่งง่ายกว่าเดะ
อืม บ่มันสิเป็นอันนั้นเดะล่ะ มัน มัน มันดำมันก็สิ สีใดก็ได้ว่าแต่ทับกันสนิม
ว่าถ้าพ่นหม้องเราเชื่อมไว้แหมมันมันสิได้เบิ่งง่ายไหมแล้วแม่งเอาสเปรย์นะ
เออ เบิ่งเบิ่งสีกันครับซ่อมบำรุงครับ ตัวใดที่สึกหรอครับ เพราะว่านั่งร้านจังตัวอุปกรณ์มีจำนวนจำกัดครับใส่บ่หลายดอกว่ามีขวดหนึ่งพอดี มันมีอยู่จำนวนจำกัด มีสเปรย์ขาวพอดี ปวดเหนียว เป็นบรรยากาศยามสายๆครับนี่ทางวัดเพิ่นก็กำลังยกเรือออกมาทำการซ่อมแซม เตรียมตัวก็จะมีการแข่งขันหรือเปล่าครับเนี่ยทีมงานเรามื้อนี้อยู่ก็จะไปเบิ่งสถานที่ทำการแสดงครับ ช่วงแลงๆพู้นล่ะครับ จั่งสิได้พากันออกไปชม เพราะว่ามื้อนี้จะมีทีมงานของเสียงอีสานมาก็จะไปให้กำลังใจกันนำครับ ทีมงานทีมเราก็จะพากันไปเบิ่งครับบ่ไกลครับห่างจากนี้ประมาณเจ็ดโล เอาอีกแล้วพ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับเอ้ย
ดีครับเจ้าหนี้ข่อยมาแล้ว บ่ทันลืมเด้อ
ครับ เนี่ย
โอนก็ได้เอามา
แน่ <laughs>
อันเดี๋ยวทางนั้นก็ว่าทางนั้นเด้
บ่ได้ติดใจมันกี่บาท
ทางนั้นก็ว่าทางนั้น
ใครมีเงินสด ใครมีเงินสดสามร้อย สามร้อย เออเงินสด
สอง
สิโอนให้
เงินสด
ร้อย
เทียเดียว
สองร้อยก็ได้เอาให้พี่บอลเขาสิโอนเขาขึ้นบัญชีเจ้าเอาให้พี่บอลสองร้อย
ก็สามร้อย
ได้คือได้เนื้อเสือมาแต่ไส
เอาก็ร้อยหนึ่งในบัญชีเราดิ
เออ
นี่บอสองร้อยปะ
แป๊บนึงนะพ่อนี่จะหาร้อย
มีแต่ห้าร้อย
บอเป็นหนี้พี่บอลอยู่เมื่อวานนี้เอ่อพอท็อปคนโอนมา
มาให้บ่ทัน
สองร้อยบ่ครับ
สองร้อย
แมนเอาพี่บอลรับทางนู้น
เดี๋ยวพอหยุด
ขอบคุณครับนะครับได้รับแล้วสองร้อย
ย่างสั่นแล้วมาหอดกับมานโลด
พี่อาร์ตเอาหมายเลขบัญชีมาไป
เดี๋ยวบอกว่าอยู่ไม่เลย
โอนเลยเหรอเนาะ
มันสิลืมบ่แม่นหยังเด้มันลืม
มันสิลืมดิ ยักหน้ายักหลังนี่นี่วังหนึ่งยืมวังหนึ่งยืมเพิ่นเฮ็ดบุญพี่น้อง
เออ
ธนาคารกรุงไทย
กรุงไทย
หกหกสอง
หมายเลขบัญชี หกหกสอง
จ้ะสามสามศูนย์
สาม
นี่ว่าแล้วอีพ่อ
สาม
สามศูนย์
ขี่รถออกไปซื้อนี่
เก้าเจ็ดสองหนึ่ง
เก้าเจ็ดสองหนึ่ง
จ้ะ
โอนไปสามร้อยนะใส่หนีค่าเฮ็ดบุญ
จ้า จ้า
กับเอาให้พี่บอลพอทอฝากมาเมื่อวานนี้
มันสิลืมมันน่ะลืมไว้
มันจะลืมรัชดาพร
รัชดาพร
จ้าพ่อ
เอาน้ำสกุลคือกำนันบ้านข่อย
อ๋อน้ำสกุลนี่หลายอยู่ดิ
บัวทองกำนันกำมลศรีบัวทอง
ปาด ตำข้าวคั่ว
สวัสดีครับ อันนี้ช่องพี่บอลบอ
แม่นครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพ่อยุทธ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่บอลมาซอยซอยกันเด้อเนี่ย
มือเศร้าบ่มาทายแต่เศร้ามือเศร้าอัน
พี่บอลอันนี้ซื้อ
ฟังนั่งร้านกะเฮ็ดให้แต่เศร้า
อันนี้แถม
ไฟหนังร้านก็กำลังเฮ็ดพอหนังร้าน
โอ้พี่บอลไปเฮ็ดลังล้าน
ก็ได้ว่าครับว่าค่ะได้หลายใช่ปะเขาเตรียมเออเออให้ว่าค่ะไปโหลดมาให้ว่า
ครับ ซอยกัน วางแผนกันใหม่
ถ้าเจ้าเสียจำเขาได้เนาะ
เนี่ยขาไรแล้วว่ามันงัวงัวมันตัวน้อยมื้อนี่
แล้วน้อยฉันจะสิได้ย่อมผมเด้อเอฟซีเอ้ยผมเริ่มขาวขึ้นมาแล้วค่ะ
แล้วเนื้อเนื้อมัน นิ่มดีดี
ตอนนั้นไปอยืนน้ำอันอยืนน้ำเพิ่นกับเอียที่
คันบ่ได้มีดเขียงเพิ่นมาก็สิแล้วได้เด้อเฮามื้อนี้บ่ได้กินเด้
ยกมือนะครับยกมือ
ซอยก็ซอยตัดไล่มาเฒ่าจด
ซอยตัดตัวมันจัง
อ่านข่าวพี่น้องเพิ่นนั่น
อ่านอยู่พอหยุดวันนี้ซอยจุแน่ๆครับอยู่ข้างหลังขายอะไรครับว่าซั่น
ข้างหลังขายลูกชิ้นครับเหมาซอยแม่ค้าทั้งหลังเลยเด้อพี่น้องบัดนี้
เพิ่นขายลูกชิ้น เอ้ย
เออ
เหมาลูกชิ้นซอยแม่ค้า
พี่น้องคือตาดีแท้
มาครับเออมาเหมาลูกชิ้นให้ทีมงานครับเพราะว่าทีมงาน
ค่าสถานที่เพิ่นเด้อ
หนึ่งก็ เออค่าสถานที่ดิ
สถานที่เด้เพิ่นต้องเหมาลูกชิ้นเพิ่นแหน่
เออ เหมาลูกชิ้นเพิ่นตัวบัดที่นี่เฮามาผู้ใดสิใจดีมาพี่น้องสั่นละมิตาเว้าเว้าบ่เหลียวเบิ่งทางหลังพี่น้องตาดีกว่า
พี่น้องก็ตาดี
เออ
ดี
มามาพี่น้อง
พี่น้องตาดีได้แต่ว่าตาลายนี่เสียเด้
ที่ที่เพิ่นเด้อนี่
เออ
เออมื้อนี้มายึดพื้นที่เพิ่น
ยึด
พอหยุดขอเลขบัญชีจะให้ค่ากาแฟ
ยึดพื้นที่เออ
ว่าซั่น
หากาแฟ
เอาบอกไหมเจ้าปักหมุดเจ้าปักหมุดให้พี่น้อง
เอาบางหนึ่งได้สองพันเลยได้เท่านี่
โอ้ย
ปักหมุดค่ากาแฟ
เดี๋ยวสิปักหมุดเลยเด้อพี่น้อง
เพิ่น
แล้วก็เมา
พี่น้องสินค้ากาแฟ
เมาแผงทั้งหลังซอยเลยเด้อพี่น้อง
พ่อกาแฟมากินพ่อ
นั่น
เขาจะกินกาแฟ
ได้ล่ะ
ต้องพอดีกว่ากาแฟด้วย
ผู้ใดขายกาแฟโอ้ทั้งพี่
ทั้งพี่กาแฟ
พ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพิ่น
พ่อจ้างมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าปะไอ้
ให้เพิ่นโอนมาก่อน
โอเคค่ะโอเค
เพิ่นโอนมาให้กัน
โอเค
ทางนี้ขายกาแฟ
บ่เจียนนั่น
ใจร้อนแห้งเนี่ยเดี๋ยวนี้
เพราะว่ากาแฟอยากรถ
ทางนี้ทางนี้แม่ครัว
อันเรียกกาแฟเสียเมื่อไหร่กินกับบรรยากาศเนาะบรรยากาศว่าได้แล้วกาแฟมาสั่น
สูตร สูตร สูตรแบบมา
สองแก้วมาสั่น
ขึ้นมาท่านมาสั่งฐานแล้วมาแจ็คเขาดวงโลก
มาเจียนนสั่งกาแฟทาแล้ว
ตายพยยศหนักผู้เดียว
ทางนี้ก็ร้านค้าโอ้มื้อนี้มาเปิดกันเบิดครับร้านค้าร้านขายมื้อนี้ยึดพื้นที่เพิ่นฮะ ครับพี่น้องทางนี้ก็ทำการซ่อมแซมครับโดยลีโอเออ
มันก็เชื่อมได้
ฮะ
มันก็เชื่อมเลย
อ๋อบ่เคยเชื่อม
เบิ่ง skill โลด
เออเบิ่ง skill โลด
อันคนเป็นไม่ได้เชื่อมหัวท้ายติดไว้ก่อนเลย
เอออย่าให้เราจับเดะ
ฮะ
อย่าให้เราเฮ็ดเดะ
ไปยัง
เอ้าของแท้เดะคือกันเดะ
ผมของปลอมของปลอม
เออ
ไงจับได้ทีร่างไห้เนี่ย
อืม
ตะกี้เป็นบทบทตะกี้
เฮ้ยพอดีเลย
เชื่อไม่ได้ร่างไห้
พอดีเลย
เนี่ย
ออกใหม่เลยนะครับนี่ลืมมามาจากบ้านนี่อะ
ลูกพี่ถอยให้ไหมเลยเหรอ
ลูกพี่ถอยให้ใหม่เลยครับ
ขาดอันนึงครับมัน
ฮะ
ไหนเราแก่อยู่
ฮะ
ลูกหมูซื้อมายัง
ลูกหมูอยู่รถบัสเด้
เออมันเกลียดซื้อไม่คือกันนั่นนั่นก็ดี
ซื้อมาอีกอ๋อจัดไปครับครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
ไฟเบอร์ดิ
เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับ
ฮะไฟเบอร์ดิ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ